เหี้ย ระเบิด
บนหนึ่งบนหนึ่ง
โอ้แท่นสอง แท่นสองเว้ยแท่นสอง
มีบนหนึ่งรัสเซียรัสเซีย
บนถอยหลังด้วย
มุมไม่ได้ไปอย่าไปบวกเลย
บอกแท่นสองอ่ะ
ได้ที่มุมเสียเปรียบป่ะ
แท่นตัวหนึ่ง
ห้องรับหนึ่ง
แท่นหนึ่งกันโดดว่ามีกันโดดมั้งอ่ะ
ดูสามแยกให้ด้วยดิ หลุดมาตายหาเลยนะ
เอาละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตีมาโหด
เฮ้ยโอ้โห
ว้าว ยาวยาวมา
หลังหักเลย
หลังมาไงวะ
ยาวบีบางมา
โหดโหดเลย
บีแล้วพี่พี่ปอนบีแล้ว
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
แท่นเปล่า
กูได้ยินเสียงใน ห้องวะ
Bomb has been planted.
อยู่แท่นเปล่าเสียงอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะพี่ปอนโหดกว่าว่ะเฮ้ย
โอ้โห
Okay, let's go.
ทำไมกูกระตุกแปลกๆวะเฮ้ย มันเป็นตัวมันเป็นหน่วงๆอ่ะ อ่าแตกไปหนึ่ง
รัสเซียหลับไปแล้ว เดี๋ยวแล้วมั้ง
ยาวหนึ่งใช่ไหม
ไม่ไปไม่บวก บวกฟอส
บนเยอะ
โอ้ยบนสอง
ตัว
แท่นแท่นแท่น
ท่าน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 
เฮ้ย
ท่าน
เย้ ไปเร็ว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 
โดดเลยพี่ปอนโดดยิงเลย
ตัวไม่เต็ม
มีการโยนซีไฟใส่กูด้วยไอ้สัตว์
ไก่อะโยนใส่ใส่หัวมึง headshot เลย
เอาพี่มัน มันโยนทีท้ายมันเคลียร์ตลอดเลย
All right, let's move out.
โยนใส่หัว headshot อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่อยาก headshot แต่ภาพ ผมไม่ชอบความไม่ไม่ไม่ ไม่อยากจะพลาด
ยาวมาพี่ยาวมา
อย่ามากันเดี๋ยว
โห
จะไปบวกดิเห็นวิ่งไปตลอดเลย
โอ้ยเหี้ยบีบอลเข้าพี่ ผมวีบอลเข้าสามตัวเลย
เฮ้ยยาวหลุด เต้ยเก็บดิ
ล่างตัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นได้เปรียบแล้ว
แม่งกูเจ็บสัตว์แล้วเนี่ยเหลือยี่ห้า
ลายพรางอะเจ็บลายพรางอะ
Headshot.
กูเนี่ยเจ็บ ยี่ห้า แม่งบวกกับสามตัวเมื่อกี้
เดี๋ยวบอล
ขึ้นไปดิ
มีบนอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูรอสามใจแล้วกัน
ปืนเต้ยแม่งแรงว่ะ
หา หากลางอากาศเลย
ไม่พูดเลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวอันดับตก
ยายด้วยเด้อ
ยาวสาม
ระเบิดมาไงวะ
โอ้ยสามแยกหมดเลยพี่สามแยกหมดเลย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว สามแยกเออ
โอ้ยสวย
โอ้โหที่หนึ่งฟุก
เสียงโหดเลยยาวมาสาม